คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789คลิปนี้เราอยู่กันที่สูตร5เลขเด่นนะครับมา3ตัวบน จะมีให้5เลขด้วยกันนะครับ5เลขนี้นะครับเข้ามา3ตัวบนก็คือหลักร้อย10บนแล้วก็หน่วยบน ตัวเลขก็จะวนเวียนนะครับอยู่ในกลุ่มชุดนี้ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับก็ไม่ได้ให้ไว้นะครับ หลายงวดแล้วนะครับ ในงวดนี้มาให้เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากห่างหายไปหลายงวด จากสถิติย้อนหลังนะครับเข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน5งวด สูตรก็คือ10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก0บวก2บวก1บวก3บวก3สูตรจะใช้5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัว จะได้เลขมา5เลข นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัว ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ถ้ารวมมันก็จะเยอะไปนะครับ ดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ หาวันที่16พฤศจิกายนนะครับใช้ผลวันที่1พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว87 9บวก9บวก8บวก8บวก8 10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่าง9บวก9ได้18นะครับ18บวก8 26 26บวก8 34 34บวก8ได้42ก็ใช้เลข2นะครับ2บวกกับ0คงที่ได้2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5 5บวกกับ3คงที่ได้8แล้วก็8นะครับบวกกับ3คงที่11นะครับก็ใช้เลข1 5เลขนะครับก็จะเป็น2 4 5 8 1นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัว ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้เป็นชุดนี้1 2 4 1 2 5 1 2 8 1 4 5 1 4 8 1 5 8 2 4 5 2 4 8 2 5 8แล้วก็4 5 8 10 ชุดด้วยกันนะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่16พฤศจิกายน รางวัลที่1ออก4 5 8 1 4 5เลขท้าย2ตัว3ตัวบนนะครับ145นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ145ตัวนี้เป็นสูตรโต๊ดนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับ งวดนั้นๆนะครับต้องออกมาแบบไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะครับ สูตรถึงจะใช้ได้นะครับ นั่นคือสาเหตุนะครับที่ไม่ได้ให้มาหลายงวด ตัวอย่างต่อไปนะครับวันที่1ธันวาคม ใช้วันที่16พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 4 5 8 1 4 5เลขท้าย2ตัว3 7 4บวก4บวก5บวก3บวก3 4บวก4ได้8นะครับ8บวก5เป็น13 13บวก3 16 16บวก3ได้19ก็ใช้เลข9นะครับ 9ไปบวกกับ0คงที่ได้9 9บวกกับ2คงที่11ใช้เลข1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก3คงที่5 5บวกกับ3คงที่ได้8 9 1 2 5 8นำทั้ง5เลขนะครับ มาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ก็จะได้เป็น1 2 5 1 2 8 1 2 9 1 5 8 1 5 9 1 8 9 2 5 8 2 5 9 2 8 9แล้วก็5 8 9 10ชุดนะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่1ธันวาคมรางวัลที่1ออก4 6 1 2 5 2เลขท้าย2ตัว2 2หมวดนี้ก็มีเบิ้ลมีหามนะครับ3ตัวบนนะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหามหมวดนี้ก็เว้นไว้นะครับสูตรเข้านะครับแต่ไม่ได้นะครับเพราะเราคัดมาแค่10ชุดนะครับ มาดูสถิติกันนะครับ งวดแรกที่เข้ามานะครับ จากสูตรจะได้6 8 9 2 5งวดนี้มีเบิ้ลมีหามนะครับออก6 9 6มีเลข6มีเลข9นะครับแต่ติดเบิ้ลติดหามก็ไม่ได้นะครับเว้นไว้นะครับ สูตรเข้านะครับมาใช้ต่องวดที่2งวดที่2ก็ได้ตัวเลขชุดเดิมนะครับ6 8 9 2 5มีเบิ้ลมีหามอีกแล้วนะครับงวดนี้ งวดที่3ที่เป็นตัวอย่างนะครับ2 4 5 8 1เข้านะครับ1 4 5ไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม ถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ9 1 2 5 8ออกเบิ้ลออกหามอีกแล้วนะครับงวดนี้ ก็เว้นไว้นะครับไม่ได้นะครับ ที่ไม่ให้นะครับก็คือ มันมาบ่อยนะครับเบิ้ลหามก็เลยไม่ได้ให้ไว้หลาย อ๋อแล้วเมื่อกี้นะครับที่บอกไปว่าเข้า5งวดติดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเข้าแค่4งวดติดนะครับสูตรนี้ เรามาหาวันที่16ธันวาคมกันเลยดีกว่านะครับ ใช้วันที่1ธันวาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก4 6 1 2 5 2เลขท้าย2ตัว2 2 5บวก5 10บนนะครับบวกกัน บวก2บวก2บวก2 10 บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่าง5บวก5ได้10 10บวก2เป็น12 12บวก2ได้14 14บวก2 16ใช้เลข6 6ไปบวกกับเลขคงที่6บวก0คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวกกับ3คงที่12นะครับใช้เลข2แล้วก็2บวก3คงที่ได้5 6 8 9 2 5 5เลขนี้นะครับ นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ก็จะได้เป็น256 258 259 268 269 289 568 569 589แล้วก็689 10ชุดด้วยกันนะครับ สรุปนะครับ5เลขเด่นนะครับ3ตัวบนนะครับหรือว่า3ตัวโต๊ดนั่นเองนะครับ งวดประจำวันที่16ธันวาคม2568ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ตัดเบิ้ลตัดหามออกไปนะครับก็เหลือด้วยกัน10ชุด ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของวันที่16ธันวาคมแล้วพบกันใหม่นะครับงวดหน้า สวัสดีครับ